หลังจากที่ลูกๆนักเรียนอนุบาลได้ศึกษาเรียนรู้ถึงไลฟ์สไตล์หรือเรื่องราวชีวิตความอยู่ของผีบ้านผีเรือน หรือภุมเทวาระดับล่างที่อาศัยเรือนหยาบหรือบ้านของมนุษย์เป็นที่อาศัยอยู่กันมาแบบคร่าวๆแล้ว ในค่ำคืนนี้ครูไม่ใหญ่จะขอลงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องราวของผีบ้านผีเรือน หรือภุมเทวาระดับล่างที่อาศัยอยู่ภายในบ้านและโรงเรียนของตัวลูกกันสักหน่อย อยากฟังไหม
อยากฟังค่ะ
กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้เนอะ
เออ
ว่าเรื่องผีๆเยอะเลย สำหรับผีบ้านผีเรือนหรือภุมเทวา ระดับล่างที่อาศัยอยู่ภายในบ้าน รวมถึงในโรงเรียนของตัวลูกนั้น ทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นผีบ้านผีเรือน ที่มีจิตใจดี และเป็นสายวิทยาธรทั้งสิ้น
เออ
นี่ลายเวทอะไรต่าง
โอ้
ๆวิทยาธรเนาะ
ครับ
โดยผีบ้านผีเรือนหรือภุมเทวาระดับล่างเหล่านี้ แต่เดิมในอดีตเนี่ยนับย้อนกลับไปยาวนานหลายชั่วอายุคน หรือหลายร้อยปีในเมืองมนุษย์
ครับ
แต่ก็ไม่ถึงกับยาวนานอย่างที่เธอลูกเคยได้ยินได้ฟัง มาจากผู้เฒ่าผู้แก่ว่าผีบ้านผีเรือนเหล่านี้เป็นคนในยุคสมัยทวาราวดี ไม่ยาวขนาดนั้นนะจ๊ะ
ครับ
พวกเขาต่างก็เป็นมนุษย์ที่นับถือพระพุทธศาสนา และเคยอาศัยอยู่ในพื้นที่บริเวณแถบนั้นมาก่อนทั้งสิ้น
ครับ
ตามทันไหมจ๊ะ
อ่า
โดยในสมัยที่เขายังมีชีวิตอยู่ พวกเขาชอบ มักจะชอบฝึกสมาธินอกตัว
โอ้
และชอบที่จะศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ วิชาคาถาอาคมและ มนต์ต่างๆเช่นมนต์ที่ใช้ในการป้องกันศาสตราวุธและของมีคม
โอ้
หรือมนต์ที่ใช้ในการป้องกันมนต์ดำ และป้องกันเหตุเพศภัยต่างๆเป็นต้น ที่ตามทันไหมจ๊ะ
อ่า
และเมื่อการเวลาผ่านไปจวบจนกระทั่งพวกเขาได้เสียชีวิตลงไปแล้ว โดยกำลังบุญที่พวกเขาได้เคยสั่งสมเอาไว้ในสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่ เมื่อมารวมกับความรักความผูกพันที่พวกเขา มีต่อคนสัตว์สิ่งของที่อยู่ในพื้นที่บริเวณแถบนี้ หรือบริเวณบ้านและโรงเรียนของลูก จึงทำให้พวกเขาได้มาเกิดเป็นผีบ้านผีเรือนสายวิทยาธร อยู่ในพื้นที่บริเวณดังกล่าว
ครับ
มาเป็นระยะเวลายาวนานหลายร้อยปีแล้วนั่นเอง
โอ้
นี่นะโอ้ จบจนกระทั่งในเวลาต่อมา เมื่อคุณพ่อของลูกได้เสียชีวิตลง แล้วก็ได้มาบังเกิดเป็นเทพบุตรภุมมเทวาระดับไฮโซ ที่ทำหน้าที่เป็นผู้ปกครองเขตอยู่ในพื้นที่แถบนั้นแล้ว ด้วยความรักและความห่วงใยที่ตัวท่าน มีต่อตัวลูกและทุกคนในครอบครัว จึงทำให้ตัวท่านได้แวบจากวิมานไม้แกะสลักสองชั้น ที่ซ่อนพบอยู่กับโรงเรียนเนี่ย มาปรากฏกายให้เหล่าผีบ้านผีเรือนสายวิทยาธรที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ บริเวณแถบนั้นได้เห็น
ครับ
คือปกติ พวกนี้จะไม่เห็นท่านนะจ๊ะ
โอ้ โอ้
แต่ท่านเห็นพวกนี้
ครับ
มันคนละระดับกัน
โอ้
นี่นะ ไฮโซกับโลโซนี่มันคนละคลาสกัน
โอ้
นี่เนาะ
ครับ
ตามทันไหมจ๊ะ
ทาน
คือผีบ้านผีเรือนสายวิทยาธรเนี่ยเห็นไม่เห็นท่าน
ครับ
แต่ท่าน เห็น นี่จะแวบมาเลย
ครับ
ปรากฏกายเหล่าผีบ้านผีเรือนสายวิทยาธรที่อาศัย จะในพื้นที่บริเวณแถบนั้นได้เห็น พร้อมกับมอบหมายและสั่งให้ผีบ้านผีเรือนสายวิทยาธร
ครับ
หรือถ้าพูดในเพราะหน่อยคือภุมมเทวาระดับล่าง
ครับผม
ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่บริเวณแถบนั้นทั้งหมด คอยเฝ้าดูแล และคุ้มครองตัวลูก รวมถึงทุกคนในครอบครัว ไล่เรื่อยไปจนถึงคุณครูและเด็กนักเรียนทุกคนในโรงเรียนให้ดีที่สุด
โอ้
ไม่เพียงแค่นั้นไม่ว่าตัวลูกและทุกคนในครอบครัว จะเดินทางไปณแห่งหนตำบลใดก็ตาม ผีบ้านผีเรือนสายวิทยาธรเหล่านี้ก็จะต้อง เดินทางไปคอยคุ้มกันหรือเป็นบอดี้การ์ด
นี่
ให้กับตัวลูกและทุกคนในครอบครัวตามสถานที่นั้นๆอยู่ตลอดเวลาอีกด้วย
โอ้
นี่เนาะ
ครับ
ก็คุ้มครองได้ ในระดับหนึ่งนะ
ครับ
ยกเว้นว่ามีวิบากกรรม ที่แรงเกินกว่าที่ บอดี้การ์ดจะรับได้ ทันทีที่ผีบ้านผีเรือนสายวิทยาธร ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่บริเวณแถบนั้น ได้รับคำสั่งแบบนี้อย่างนี้จากท่านเทพบุตรภุมมเทวาระดับหัวหน้าเขตหรือคุณพ่อของลูกแล้ว พวกเขาต่างก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก ที่ได้รับหน้าที่อันทรงเกียรติในการดูแลตัวลูกและทุกคนในครอบครัว
ครับ
ซึ่งเป็นคนดีมีบุญและชอบสั่งสมบุญสร้างกุศล
สาธุ
คือถ้าใครชอบสั่งสมบุญสร้างกุศลจะเป็นที่หมายปองของ นี่ นี่อาจารย์ มากเลยนี่เนาะ ส่วนสาเหตุที่ทำให้ผีบ้านผีเรือนสายวิทยาธรเหล่านี้สามารถเดินทางข้ามเขต
โอ้
ไปพร้อมๆกับตัวลูกและทุกคนในครอบครัวได้นั้น
อ่า
นี่อาจารย์
ครับ
ปกติมันจะข้ามกันไม่ได้
ครับ
ทั้งนี้ก็เป็นเพราะ ท่านเทพบุตรภูมิเทวาระดับหัวหน้าเขตหรือคุณพ่อของลูก ได้คิงกลางไปติดต่อประสานงาน
โอ้โห
ประสานงานและขออนุญาตกับเพื่อนภูมิเทวา
โอ้
ระดับหัวหน้าเขตที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆแล้วว่า
โอ้
ขอให้พวกผีบ้านผีเรือนสายวิทยาธรบริการเหล่านี้
ครับ
สามารถเดินทางข้ามเขตพื้นที่ได้เป็นกรณีพิเศษ
โอ้
<laughs> เพื่อที่จะได้ไปคอยทำหน้าที่ปกป้องคุ้มครองและดูแลตัวลูก
โอ้
รวมถึงทุกคนในครอบครัวที่ท่านรักและห่วงใยได้นั่นเอง
โอ้
และจากภารกิจดังกล่าวนี้เอง มันจึงได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นเรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นภายในบ้านของลูก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในสมัยก่อน เวลาตัวลูกจะออกจากบ้าน สวิตช์คัทเอาท์ภายในบ้านก็จะเกิดการสับเองแบบอัตโนมัติ
โอ้
โดยไม่ทราบสาเหตุ
ครับ
หรือเรื่องที่มีน้ำโคลนผุดขึ้นมาเต็มพื้นหินอ่อน ในวันที่ตัวลูกและครอบครัวทำบุญขึ้นบ้านใหม่
อืม
รวมไปถึงเรื่องราวของเสียงกระซิบ
นี่
ที่ตัวลูกมักจะได้ยิน
ครับ
ก่อนที่จะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นกับตัวลูกและทุกคนในครอบครัว เป็นต้น
ครับ
โอ้ นี่มีเสียงกระซิบด้วยเนาะ
เออ
นี่เนาะ
ครับ
ซึ่งครูไม่อยากก็จะขออธิบายและลงรายละเอียดในแต่ละเหตุการณ์แบบคร่าวๆให้ลูกๆนักเรียนอนุบาลได้ฟังกัน
ครับ
แต่ก็ไม่รู้ว่าลูกๆนักเรียน
อยากฟังครับอยากฟังครับตอนนี้เลย
<laughs> สำหรับเรื่องแรก
ครับ
เรื่องที่มีน้ำโคลนผุดขึ้นมาเต็มพื้นหินอ่อนภายในบ้าน
โอ้
ซึ่งเป็นเรื่องเกิดขึ้นในวันที่ ตัวลูกได้นิมนต์พระมาทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ภายหลังจากที่พระท่านฉันกันเสร็จแล้ว พื้นที่อยู่ใต้โต๊ะอาหาร
ครับ
ก็พลันมีน้ำโคลนผุดขึ้นมาเจิงนองจนเต็มพื้น
โอ้
ทั้งที่พื้นภายในบ้านของลูกทั้งหมดก็ปูด้วยหินอ่อน
ครับ
ไม่ทราบว่าช่างก็ทำดีป่ะเนอะ ทำดีนะเอาออกอย่างดีนะ มันไม่น่าที่จะมีอะไรซึมเข้ามาได้เลย สำหรับสาเหตุที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ย ทั้งนี้ก็เกิดจากฤทธิ์ของผีบ้านผีเรือนสายวิทยาธรทั้งชายและหญิง ที่คอยดูแลตัวลูกและทุกคนในครอบครัวบันดาลให้เกิดขึ้นทั้งสิ้น นี่ เป็นความสามารถส่วนตัวของบริการ ห้ามลอกเลียนแบบนะ ซึ่งณช่วงเวลานั้น พวกเขาก็ได้มาร่วมงานทำบุญ ขึ้นบ้านใหม่ของตัวลูก นี่นะจ๊ะ ด้วยความรู้สึกที่ปลาบปลื้มปีติใจเป็นอย่างมาก และเมื่อตัวลูกทำบุญเลี้ยงพระเสร็จเรียบร้อยแล้ว พวกเขาก็ได้พร้อมใจกันทำสมาธินอกตัว
อ่า
จากนั้นพวกเขาได้ใช้มนต์บันดาลให้ เกิดน้ำโคลนผุดขึ้นมาเจิ่งนองจนเต็มพื้น เพื่อให้ตัวลูกและทุกคนในครอบครัวได้เห็น ส่วนสาเหตุที่ทำให้ผีบ้านผีเรือนสายวิทยาธรเหล่านี้ พร้อมใจกันนั่งสมาธิแล้วก็ร่ายมนต์ให้เกิดน้ำโคลนผุดขึ้นมาเจิ่งนองเช่นนั้น ทั้งนี้ก็เป็นเพราะ พวกเขาปรารถนาอยากที่จะบอกให้ตัวลูกและทุกคนในครอบครัวได้รู้ว่า พวกเขาอยากที่จะได้บุญ กับตัวลูกและทุกคนในครอบครัว
โอ้
อีกทั้งพวกเขาก็อยากที่จะให้ตัวลูกและทุกๆคน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลส่งมากับพวกเขาอีกบ่อย
สาธุ
ๆ นี่ซึ่งในทุกๆครั้ง นี่นะมีแผนเนาะ
ครับ
ที่ตัวลูกนิมนต์พระมาทำบุญที่บ้านหรือมาเทศสอนที่ โรงเรียน พวกเขาก็จะมาร่วมงานบุญกับตัวลูกและทุกคนในครอบครัว
โอ้
ด้วยความรู้สึกที่ปลาบปลื้มปิติเบิกบานใจอยู่เป็นประจำ
สาธุ
สำหรับเรื่องในสมัยก่อน เวลาที่ตัวลูกจะออกจากบ้านเนี่ย สวิตช์คัทเอาท์ภายในบ้านก็จะเกิดการสับเองแบบเป็นอัตโนมัติ โดยที่ไม่ทราบสาเหตุอยู่เป็นประจำนั้น เป็นประจำนะจ๊ะไม่ใช่ครั้งเดียว ไม่เกิดครั้งคุยหลายครั้งอะไร ไม่นะ นี่เป็นประจำ
โอ้
นี่นะ นั้น โดยที่ไม่ทราบสาเหตุอยู่เป็นประจำนั้น ทั้งนี้ก็เป็นเพราะ ในเวลาที่ตัวลูกจะออกจากบ้านไปสอนหนังสือ หรือไปทำธุระนอกบ้าน ด้วยความรักและความเป็นห่วง ของผีบ้านผีเรือนสายวิทยาธร ที่ดูแลตัวลูกและทุกคนในครอบครัว จึงทำให้พวกเขาได้ใช้มนต์บนสมาธินอกตัว ที่ได้ศึกษาร่ำเรียนมาตั้งแต่สมัยเป็นมนุษย์
เออ
ทำการสับสวิตช์คัทเอาท์ภายในบ้านลง
โอ้
เพื่อสร้างความปลอดภัยเกิดขึ้นกับบ้านที่ตัวลูกและทุกคนในครอบครัวอาศัยอยู่นั่นเอง
โอ้
นี่ นอกจากนี้พวกผีบ้านผีเรือนสายวิทยาธร ที่อาศัยอยู่ในโรงเรียนและที่บ้านของลูกเนี่ย ยังจะคอยทำหน้าที่คุ้มครองและป้องกันไม่ให้พวกสัมภเวสี หรือผีเร่ร่อน นี่มาอีกแล้ว รวมไปถึงพวกภูต มีฤทธิ์ ที่มีนิสัยไม่ดี
เกะกะเก
เกะกะเกเร เข้ามาก้ำกรายหรือเข้ามาเบียดเบียนคุณครูและเด็กนักเรียน
โอ้
ที่อยู่ในโรงเรียน
ครับ
รวมไปถึงบ้านที่ตัวลูกและทุกคนในครอบครัวอาศัยอยู่อีกด้วย
สาธุ
เรียกได้ว่าพวกผีบ้านผีเรือนที่อาศัยอยู่ในโรงเรียนและที่บ้านของลูกล้วนแล้วแต่เป็นซุปเปอร์บอดี้การ์ด ที่คอยคุ้มครองป้องกันตัวลูกและทุกคนในครอบครัวอยู่ตลอดเวลาเลยทีเดียว
สา
นี่จ้า ดีนะคนมีบุญนี่เนาะ
ครับ
นี่ มีบอดี้การ์ด
ครับ
ส่วนเรื่องของเสียงกระซิบ ที่ตัวลูกมักจะได้ยินเนี่ย ก่อนที่จะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นกับตัวลูกและทุกคนในครอบครัวนั้น ตอนนี้ก็เป็นเพราะเมื่อผีบ้านผีเรือนสายวิทยาธร ที่ดูแลตัวลูกและทุกคนในครอบครัว ที่ทราบเหตุการณ์ล่วงหน้าว่า จะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดีขึ้นกับตัวลูกและทุกคนในครอบครัว รวมไปถึงบุคคลที่ลูกรักและห่วงใยแล้ว พวกเขาก็จะรีบมาบอกตัวลูก ด้วยการเข้าไปกระซิบกระซิบที่ข้างๆหู แบบซ้ำซ้ำซ้ำย้ำย้ำหลายหลายครั้ง
โอ้
จนกว่าตัวลูกจะเริ่มรับรู้ถึงเหตุการณ์ล่วงหน้าดังกล่าวนั้นได้
โอ้
นี่ครั้งที่หนึ่งไม่รู้ ไม่ได้ยินครั้งที่สองสามสี่ห้าไล่ไปเลย
โอ้
หรือใช้มนต์ควบคู่กับสมาธินอกตัวของพวกเขา
ครับ
บรรดาในตัวลูกสามารถสัมผัสหรือรับรู้ได้ถึงสิ่งที่พวกเขา อยากจะบอกหรืออยากจะให้อยากจะเตือนเนี่ยเป็นต้น
โอ้
นี่เนาะ
ครับ
ส่วนสาเหตุที่ทำให้ผีบ้านผีเรือนสายวิทยาธรเหล่านี้
ครับ
สามารถทราบ หรือรับรู้ได้ถึงเหตุการณ์ล่วงหน้าในอนาคต ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับตัวลูกและทุกคนในครอบครัวได้นั้น น่าศึกษานะ ทั้งนี้ก็เป็นเพราะ เหตุสองประการใหญ่ๆด้วยกัน นั่นก็คือ อยากฟังไหมจ๊ะ
อยากฟัง
ประการที่หนึ่ง เกิดจากอำนาจสมาธินอกตัวของ พวกผีบ้านผีเรือนสายวิทยาธรเหล่านั้น
ครับ
คือ ในเวลาที่พวกเขาตอนใดตอนหนึ่ง ทำสมาธิแล้วเห็นเหตุการณ์ที่ไม่ดีล่วงหน้า ทำสมาธิแล้วเห็นเหตุการณ์ที่ไม่ดีล่วงหน้า
ครับ
พวกเขาก็จะรีบมากระซิบบอกตัวลูก หรือมาทำให้ตัวลูกสามารถสัมผัสหรือรับรู้ได้นั่นเอง
ครับ
ด้วยวิธีการต่างๆนี่นะ จนกว่าจะรับรู้ได้
ครับ
ตามทันไหมจ๊ะ
ครับครับครับ
ซึ่งภาพเหตุการณ์ล่วงหน้าที่พวกเขาเห็นนั้น จะเป็นภาพเหตุการณ์ล่วงหน้าที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วัน
โอ้
หรือบางทีก็เป็นภาพเหตุการณ์ล่วงหน้าที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า
โอ้
โดยบางครั้งก็ตรงบ้าง บางครั้งก็ไม่ตรงบ้าง
เออ
นี่เนาะ ที่เป็นเช่นนี้ มีเหตุ
ครับ
ก็เป็นเพราะ สมาธินอกตัวที่พวกเขาฝึกอยู่นั้น ยังมีกำลังที่อ่อนอยู่
ครับ
ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ ภาพเหตุการณ์ล่วงหน้าที่เกิดขึ้นจากสมาธิ นอกตัวของพวกเขา จึงยังไม่ชัดเจนแจ่มแจ้งแบบเป๊ะ
ครับ
เป๊ะเป๊ะ
ครับ
หรือจะจะ สำหรับสาเหตุประการที่สอง ที่ ทำให้ผีบ้านผีเรือนสายวิทยาธรเหล่านี้ สามารถรับรู้และรับทราบถึงเหตุการณ์ล่วงหน้าในอนาคต ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับตัวลูกและทุกคนในครอบครัวได้นั้น ตามทันไหมจ๊ะ ทั้งนี้ก็เป็นเพราะเมื่อไหร่ก็ตาม ที่เหตุการณ์ไม่ดีกำลังจะเกิดขึ้นกับตัวลูก หรือจะมีใครเข้ามาทำร้ายหรือเบียดเบียนตัวลูกและทุกคนในครอบครัวณช่วงเวลานั้นก็จะมีท่านเทพบุตรเทพธิดาภุมมะเทวา ระดับหัวหน้าเขต ที่เป็นเพื่อน
อ่า
กับท่านเทพบุตรภุมมะเทวา ระดับไฮโซหรือคุณพ่อของลูก
ครับ
คือหัวหน้าเขต
ครับ
เป็นเพื่อนกับ หัวหน้าเขตคุณพ่อนี่นะ มาแจ้งหรือมาบอกให้กับท่านเทพบุตรภุมมะเทวา ระดับไฮโซหรือคุณพ่อของลูกได้รับทราบ
อ๋อ
ตามทันป่ะจ๊ะ
ทานครับ
นี่หัวหน้าเขตต่อหัวหน้าเขต
อ่าครับ
หัวหน้าเขตมาบอกหัวหน้าเขต
ครับผม
และเมื่อท่านเทพบุตรภุมมะเทวาระดับไฮโซ หรือคุณพ่อของลูกได้ทราบเช่นนั้นแล้ว ตัวท่านก็จะรีบแวบ มาปรากฏกายให้ผีบ้านผีเรือน สายวิทยาธรเหล่านั้นได้เห็น คือมันก็จะเป็นขั้นตอนไปอย่างเงี้ย
ครับผม
พร้อมกับสั่งให้พวกผีบ้านผีเรือนสายวิทยาธรเหล่านั้นรีบมาบอกมาแจ้ง คือท่านจะไม่มาด้วยตัวเองเพราะภารกิจท่านก็เยอะ
เยอะครับ
นี่เนาะ เพราะกระสายพวกผีบ้านผีเรือนสาววิทยาธรเหล่านั้นรีบมาบอกมาแจ้ง หรือไปทำยังไงก็ได้ ให้ตัวลูก ได้รับรู้หรือรับทราบถึงเหตุการณ์ล่วงหน้าที่ไม่ดีดังกล่าวนั้น
โอ้โห